นางสาวสริญญาแวนแม รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านละหารมิตรภาพที่ 113 นะคะก็วันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทางยาลานันบารูนะคะ ได้มาให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นเกราะป้องกันยาเสพติดนะคะแล้วก็เรื่องของความรักความกตัญญูนะคะสร้างปลูกฝัง ความรักความกตัญญูให้กับบิดามารดาครูอาจารย์นะคะแล้วก็โครงการดีๆอย่างนี้นะคะที่จัดมาให้นะคะก็เป็นโครงการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเด็กได้มากมายนะคะไม่ว่าเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะสังคมพหุวัฒนธรรม คือสิ่งที่ดีสำหรับเด็กๆอยู่แล้วนะคะตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของโครงการนี้นะคะทางยาลานันบารูเอง ก็ยังได้ให้มอบอุปกรณ์กีฬาแล้วก็ให้กับเด็กนักเรียนของเราอีกทั้งรวมกับยังเลี้ยงไอศครีมให้กับเด็กของเราด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีหนึ่งโครงการ โครงการนี้จะต่อยอดได้ก็อยากให้ทางยาลานันบารูหากมีโครงการดีๆ ก็มามอบให้กับทางโรงเรียนของเราได้อีกเรายินดี ที่จะร่วมมือร่วมใจกับโครงการยาลานันบารูอีกต่อไปค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ